ช่วงเวลาหนึ่งอุตสาหกรรมโซลาร์เซลล์ในกัมพูชาถูกยกให้เป็นกลุ่มธุรกิจที่รุ่งเรืองและเติบโตอย่างน่าทึ่งนั่นเป็นผลจากการลงทุนมหาศาลจากกลุ่มทุนจีนที่เข้ามาสร้างโรงงานและทำให้สินค้ากลุ่มนี้กลายเป็นหนึ่งในสินค้าส่งออกสำคัญของประเทศทว่าวันนี้ภาพเหล่านั้นกลับมืดมิดลงอย่างรวดเร็วเมื่อการเก็บภาษีนำเข้าสูงถึง 3,403% จากรัฐบาลสหรัฐปิดฉากความรุ่งเรืองนั้นอย่างหน้ามือเป็นหลังมือและนี่คือความเป็นจริงที่ผู้ประกอบการกัมพูชากำลังเผชิญอยู่ในปัจจุบัน เมื่อปี 2566 กัมพูชาสามารถส่งออกแผงโซลาร์เซลล์ไปยังตลาดโลกได้มูลค่าสูงถึง 2.4 พันล้านดอลลาร์คิดเป็นเงินไทยมากกว่า 70,000 ล้านบาทนับเป็นตัวเลขที่สูงทีเดียวสำหรับประเทศที่เพิ่งเริ่มต้นในธุรกิจนี้กระทั่งในช่วงครึ่งแรกของปีนี้ยอดส่งออกดิ่งเวทลวบลงเหลือเพียง 4.4 ล้านดอลลาร์เท่านั้นซึ่งแปลว่าลดลงถึง 99% ภายในเวลาไม่ถึง 2 ปีตัวเลขเหล่านี้ทำให้อุตสาหกรรมโซลาร์เซลล์กัมพูชากลายเป็นกรณีศึกษาที่ดีมากในการแสดงให้เห็นถึงผลกระทบของสงครามการค้าระหว่างสองยักษ์ใหญ่อย่างสหรัฐและจีน ทว่าภายใต้ความท้าทายอันใหญ่หลวงนี้ยังมีผู้ประกอบการที่ยืนหยัดต่อสู้อย่างไม่ย่อท้ออย่างทางเมงฮุดผู้บริหารและเจ้าของโรงงานในกัมพูชาซึ่งแม้ว่าจะต้องเผชิญกับทางเลือกสุดโหดระหว่างการยอมรับภาษีนำเข้าที่สูงลิ่วหรือต้องปิดกิจการไปอย่างเลี่ยงไม่ได้แต่เขาก็ยังไม่ยอมแพ้โรงงานของเขาที่เคยได้รับเงินลงทุนและเทคโนโลยีจากกลุ่มทุนจีนชื่อดังอย่าง Venus Energy และ Visium Power System ได้เปลี่ยนทิศทางการผลิตจากแผงโมดูลพลังงานแสงอาทิตย์ซึ่งโดนภาษีสูงถ้าไม่ได้ผลิตไปขายในตลาดท้องถิ่นก็หันไปผลิตแผงเซลล์แสงอาทิตย์แบบฟิล์มบางแทนซึ่งภาษีนำเข้าอยู่ที่ 19% เท่านั้นแผงแบบนี้ที่ชาวกัมพูชาถือว่าเป็นแผงพิเศษมีน้ำหนักเบาพกพาสะดวกแม้จะมีราคาแพงกว่าแผงโซลาร์เซลล์แบบเดิมที่เคยเป็นสินค้าส่งออกหลักของประเทศข้อยกเว้นคือเสื้อผ้ารองเท้าและกระเป๋าเดินทางเท่านั้นที่ส่งออกได้มากกว่า เมงฮุดเคยมีบริษัทในเครือของเขามากถึง 5 แห่ง แต่ปัจจุบันเหลือเพียง 2 แห่งเท่านั้นที่ยังรอดถ้าภาษีนำเข้าเพิ่มสูงขึ้นกว่านี้เราไม่สามารถดำเนินการต่อไปได้นี่คือความจริงที่ผู้ประกอบการในกัมพูชาต้องยอมรับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่ออุตสาหกรรมโซลาร์เซลล์ของกัมพูชาตกเป็นเป้าหมายหลักของมาตรการกีดกันทางการค้าของสหรัฐ มีข้อถกเถียงที่น่าสนใจคือในช่วงที่อุตสาหกรรมพุ่งสูงสุดกัมพูชาสามารถสร้างมูลค่าการส่งออกแผงโซลาร์เซลล์ได้สูงเป็นอันดับต้นๆของสินค้าภาคการผลิตประเภทอื่นๆที่ไม่ใช่สิ่งทอแม้แต่ยางรถยนต์และจักรยานยังถูกแซงหน้าไปในขณะที่ตลาดส่งออกรอบเดียวอย่างสหรัฐก็นำรายได้เข้าประเทศได้ถึง 9,000 ล้านดอลลาร์เลยทีเดียว ระหว่างปี 2561 ถึง 2565 กัมพูชา มีโรงงานผลิตแผงโซลาร์เซลล์ทั้งสิ้น 12 แห่ง และมีการจ้างงานหลายพันคน แต่ข้อมูลใหม่ล่าสุดจากกรมศุลกากรและสรรพสามิตของกัมพูชาชี้ให้เห็นทิศทางที่ตกต่ำอย่างชัดเจน คือยอดส่งออกแผงโซลาร์เซลล์ในครึ่งปีแรกของปีนี้เหลือเพียง 4.4 ล้านดอลลาร์เท่านั้นนี่คือสัญญาณที่แสดงให้เห็นว่าสถานการณ์กำลังเลวร้ายลง แล้วอะไรคือสาเหตุสำคัญที่ทำให้เกิดเงื่อนไขเหล่านี้ พูดง่ายๆก็คือสหรัฐกำลังใส่บาหน้าซะเองให้กัมพูชาในสงคราม